เสื้อ คือของพี่มันรัดมากเลย เฮ้ยทำไมมันหนาวอ่ะ
บ่ายอีกแล้ว
ผมเลยนะ
ขมปากอ่ะ
ขมปาก
อืม
จะอ้วกปะ
ไม่รู้ว่าจะขมแบบ
ไม่สบายปะ มุกอะ
ไม่รู้ดิ มันก็เป็นแค่เสียงนะ
ไม่ได้มีอาการแบบว่า
คิดว่า ไข้ก็ไม่เป็น
ตัวร้อนไปมีไข้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นใช่ปะ
ไม่มี
เป็นไรอะ
อะไรไม่รู้อ่ะ คือเหมือนเขาไม่แน่ใจว่ากินยาแล้วขมหรือว่า เออ
เออ ทำไมพี่ชอบให้ใส่แบบเป็นสองชั้น <laughs> เป็นแบบนี้อ่ะซึ่งมันตันมากเลยนะเว้ย แล้วก็โชว์ข้างหลังด้วย
ขมอ่ะ
คือขมมากปะ มันรู้สึกแบบจะอ้วกปะหรือยังไง
มันขมปากเขาก็บอกไม่ถูกอ่ะ มันขมเลยอ่ะเหมือนแบบเพิ่งกินยามา
อ๋อเอออาจจะเป็นเพราะกินยาปะอุ้ยทำไมเสื้อรัดขนาดนี้
คือทำยังไงไม่ให้ไวเลสมัน ขยับเขยื้อน
เออนั่นดีแล้วต้องเต้นอีก หนักไปขึ้นหนึ่งต้องใส่เลยใส่เสื้อกันหนาวได้ไหม เขาไม่ได้ใส่ใช่ปะ
No.
ฟูดแดนอะ ไม่ค่อยหนาว
หนาวเลย นอนไม่พอ4 ชั่วโมงเป็นไปไม่ได้
กางเกงสวยอะ แล้วเฟี้ยวอะ
เก่งสั้นไปนะบางทีคนตัวสูงวันนี้ก็สั้นนะ มันแจ๊ด
จริงเมื่อวาน4 ชั่วโมงกว่ามั่นใจมากเลยเพราะผมตั้งไว้
เนี่ยแจ๊ดแจ๊ด
มันเป็นไปไม่ได้ ไม่สามารถที่จะร้องเพลงเราได้ดี
ก็ดูเลยตื่นมาเป็นเนี้ย
โดยการนอนแค่4 ชั่วโมง
ทุกคนเลย
นอน4ชั่วโมงนี้คือป่วยพูดเลยถ้านอน4ชั่วโมงติดกัน3วันคือป่วยเลย
ผมนั่งกินข้าวประมาณชั่วโมงนะ รู้ปะ นั่งกินอะไอ้กะเพราประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ไส้กรอกนั่ง เนี่ยมันแบบมันกินแล้วซ้อมแล้วเข้าไปนอนแล้วมันหมดเวลา แต่เมื่อวานเนี่ยโอ้โหกินรีบรีบรีบเอ้ยเอาหมดแล้วเดียว
หนังยางปะ
อย่างเนี้ย
อ่อนปวกเปียกเลยตัวตอนนี้
เออตรงเนี้ยมัน
ขมปาก
อุ้ยมันตรงนี้มันน่าร้อนมาก
ทำไมไม่สบายหนักเลยอ่ะ
กินยา
ไม่กินยาอะไรอย่างเงี้ย
ยาฆ่าเชื้อขม
เห็นแล้วมันโดนแล้วเกิน
ฮะ
อ่อน
ไม่ทัน
โหไอเหล่งรวมความ ตอนเหรอ
ดูเอาละเอาละ มันรอละมันรอละ คนอย่างนี้มัน น่าเตะอะ
กินไม่ได้ มันกินไม่ได้เลย
โอ้ยกดจะเยอะเลย
อ๋อ
นี่ไงยาง อ่ะ เขาใส่กระเป๋ามาเขาก็จะเอามา
เดี๋ยวปวดฉี่
ไปครับลุยจัดการครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตื่นยัง ตื่นยัง
นั่นไงเอาอีกแล้ว
เอาแล้ว เทียบคีย์แล้วเอาแล้ว
เทียบคีย์ก่อน
ลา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 
เน เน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 
เทียบคีย์แล้ว
อยากไปนั่งตรงนั้นแต่ก็
อุ้ย ลืมเอาชาเย็นมาฝาก ไม่เป็นไร
ชาเย็น
ขอเป็นกาแฟ
ขอเป็นกาแฟแล้วกัน
เป็นสีทีม
นั่งขึ้นมาข้างหน้าดีกว่ามา ขยับขึ้นมาตรงนี้ครับเลย อย่าไปเกาะตรงนั้น
มาฝาก
ฟังดูมีความสุขนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย
พร้อมกับติด Slurpee มาคนละแก้วสองแก้ว คนไม่ครบ
คนไม่ครบ
ใครยังไม่เปลี่ยนชุดอ่ะ เปลี่ยนแล้วจ้ะชุดนี้ใช่ไหมโอเค พี่เอ๋ รอให้คนครบแล้วกันเนาะ
เราคนครบกัน
ก็อยากนำวอร์ไหมครับน้องๆดูแบบต้องการเอ็กซ์ไซส์มากเลย
น้องๆดูยังไม่เข้าร่างเลยครับวิญญาณ ดูยังง่วงอยู่เมื่อคืนนอนกันดึกไหม
ดึกครับ
หลังจากได้แท็บอันใหม่แล้วดูจะนอนดึกขึ้นนะครับ ดูจะนอนดึกขึ้นนะ <coughs> มีใครทำ Russian twist อยู่ให้ครูบ้าง มีใครทำอยู่บ้าง
บ้าง ตอนเช้า
เวลาทำแล้วตรงข้างๆมันจะเข้าไปนะครับมันจะกระชับเข้าไปแล้วมันจะใช้กล้ามเนื้อตรงกระบังลมมากขึ้นทำนะมันจะได้ firm เร็วๆมันจะได้มีแรงจากตรงนี้เยอะๆ มีอะไรอีกนะ อะไรครับ
คนสุดท้ายคือใคร หมวยลี่
ตอนไม่เหลืออะไร
เมื่อวานได้ซ้อมกันไหมครับ เป็นไงบ้าง จำได้ยัง จำได้
พี่บุ๊คได้บอกเข้ามา
ขาดอีกหนึ่งคน
หมวยลี่
นอนอยู่จ้า นอนอยู่
หลับที่ห้องดนตรีไม่เรื่อง
มีใครยังร้องเพลงไม่ได้บ้างของวีคนี้ มีใครยังร้องไม่ได้บ้างมีไหม
ยังประสานไม่ได้ เรื่องน้องมุกเครียดนะเครียด
วอร์มร่างกายรอดีไหม
จี๊ด
ให้เขาไปเข้าคลาสแล้วก็จะได้ ตีกระเป๋า
จะได้ตามหมวย
คะ
ตามหมวย
ได้ พี่หมวยไปเปลี่ยนชุด ฮะเพิ่งเปลี่ยนชุดพี่เอ็มเห็นพี่หมวยไหม
เปลี่ยนชุด
ใช่เจอหมวยห้องน้ำ
วันนี้ไม่เอาเทคเอาเทคมา9 วันแล้ว
อะไรนะ เดินมาพอดีเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคก็เดี๋ยววันนี้เราจะซ้อมกันเหมือนเดิมนะครับคิดว่าทุกเพลงก็น่าจะจบวันนี้แล้วก็พยายาม <laughs> ก็ทุกคนพยายามจำในส่วนของตัวเองให้ได้ก่อนนะครับ
ไม่มีอะไร
ใครที่ซ้อมกับอุปกรณ์ พยายามเอาอุปกรณ์ชิ้นนั้นติดไปกับตัวเองเยอะๆนั่นหมายถึงว่าเวลาร้องถ้าใครเป็นไมค์ก็ถือไมค์จริงๆใครเป็นขาไมค์ก็ซ้อมกับขาไมค์นะครับ เหมือนว่าได้ยินมาจากครูว่าบางคน feeling ก็ยังไม่ดี inner ยังไม่ชัด วันนี้ให้ตอนซ้อมให้ลองทำเต็มๆตลอดอย่า mark นะ ไม่งั้นมันจะไม่ออกมาแล้วมันจะทำแล้วมันจะจำไม่ได้มันจะกังวลให้ลองทำเต็มๆทุกอันนะครับโอเคครูเปาครับมีไหมครับ
ไม่มีมั้ง
ครูอ่ำครับ
ลืมบอกมีส้นสูงกันไหมครับ ยังไม่มีใช่ไหม
ปอนมี
ปอนมี
อยากให้ซ้อมผู้ชายให้ผู้หญิงยืนส้นสูงกันเนี่ย
ผู้ชายให้ผู้หญิงส้นสูงก่อน
อยากให้ซ้อมกับส้นสูง ผู้หญิงโอ้น้องจักรจันทร์จ้ะ
ของครูออยครูเตยมีอะไรไหมครับ โอเค
ทำไมชื่อจักรจันทร์นะครับ นะแยกย้ายไหม
โอเคไปครับ
ที่เดิม
แยกย้ายที่เดิมครับกลับไปจุดเกิดเหตุเมื่อวานครับไปเลยครับ
เป็นความสุขและความเงียบเหงาอยู่ด้วยกันพี่เอมกลายเป็นว่าได้เป็นความซึ้งและความเงียบเหงาอยู่ด้วยกันแต่ว่าลืมไอ้แทบอะไรนะ